สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง
ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว และผู้อยู่ต่างประเทศทุกผู้ทุกคนครับ
ทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเนาะครับเนาะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
และผู้อยู่ต่างประเทศ
ไทยครัวพาเลาะนะครับเนาะ
ทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทครัวพาเลาะเนาะครับเนาะ
มื้อนี้ก็ พามา เกี่ยวข้าวนะครับมื้อนี้ มาเกี่ยวข้าวครับ
มื้อนี้ก็สิ พี่ละครับพาพ่อแม่พี่น้อง
ตาม วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนานะครับเนาะ
มาเกี่ยวข้าวครับมื้อนี้เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว
พาไปเกี่ยวข้าวมาเลย
โอ้แต่ว่าแดดร้อนคักเด้อพี่น้อง
เกี่ยวข้าวอยู่ที่แหละครับอยู่ อำเภอพรเจริญนะครับเนาะ
พี่เด้อครับเกี่ยวข้าวอยู่พี่อยู่
บ้านทาสีชมชื่น
บ้านทาศรีชมชื่นครับ
ตำบล
ตำบลหนองหัวช้าง
ท่าสีชมชื่นอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬของเราครับ
อำเภอพรเจริญ
อู้แดดครับ
จังหวัดบึงกาฬของเรานี่แหละครับ
เอาพร้อมแล้วครับ
เอาพร้อมแล้วกะ
ไป
ตามผมมาได้แล้วครับ
เกี่ยวน้ำกันนะครับไป เอามาครับบัดนี้มาเบิ่ง เกี่ยวข้าวกันแล้วครับบัดนี้ มาเด้อเกี่ยวข้าวซอยเด้อ แดดฮ้อน จักสิแรกสิท่วมแล้วครับปีหน้าเบิ่งเอาโลด ตับตับตับ ในรอบจักปีเนาะนี่มาเกี่ยวข้าวนี่เนาะ จะลืมหลังละ ขาขากล้องมันจะสั่นบ่คือตัวอยู่บ้านตัวอยู่บ้านจะค่อยยาก โอ้ยว่าเสียถุงมือน่ะมากันเลย ลืมซะ นอนอยู่ไปแล้วเพิ่นว่าเกี่ยวข้าว
นะครับบัดนี้มาเบิ่งเกี่ยวข้าวนำกันบัดนี้ โอ้โดนแล้วเด้ครับบ่ได้เกี่ยวนี่
ยายสีฟ้าราคาว่า
โอ้ สางเอาสางเอาละบาดนี้ ข้าว
เดี๋ยวหน้าให้เกี่ยวเนาะ
ล่มแน่บ่ล่มแน่ครับ
ไปไปครับพวกนั้น
เบิ่งหมูสิตายแดดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ฮะ
ไปแล้วโอ้ย นอนอยู่ไปแล้วดอกแล้วว่ะ เมื่อขึ้นมาห้าโมง
โอ้แดดมื้อนี้ร้อนคักร้อนแน่พี่น้องเอ้ย
ยามหนาวเหรอ โอ้ย
ในรอบจักปีบุนี่บ่ได้มาเกี่ยวข้าวบ่ได้เกี่ยวข้าวนี่ครับ โอ้เพิ่นสางเอาสางเอาบาดนี้
ข้าวหน้าวานเด้อครับ ข้าวหน้าวาน
อันนี้แม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ด จองเฒ่าเพิ่นเด้ครับนานี่ หว่านไว้แล้วก็โอ้ปีนี้ นานาหว่านก็งามครับปีนี้โอ้งามทุกทุ่งนานี่ ผู้ใดเฮ็ดข้าวได้เม็ดเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วครับปีนี้ โอ้ซุปีนี้ เดี๋ยวหาข้าวบ่พ้อพู้นแหละครับมีแต่ป่าหญ้าพันธุ์ โอ้ บ่ได้เกี่ยวโดนก็เป็นคือเก่าเด้อครับ ก็เกี่ยวเป็น พอไปพอมาอยู่นี่ล่ะครับ แต่ว่า สู้แดดบ่ไหวครับ แดดร้อนคัก โอ้ เบิ่งยายอ้วนเลาก็ตักง่ายตักง่าย
นายเลียวเขาได้เขาก็
คือกันครับหั้นก็ได้
กันหาเหตุการณ์เนี่ย
บ่ได้เกี่ยวข้าวโดนคือกัน
กาแฟ
ลืมหลังละ
อยู่ งามกาแฟ ละกาแฟ
ทุกมื้อนี้ส่วนมากเขาเจ้าสิเอาใช้แต่รถเกี่ยวครับ สนุก
เราคงจะ
สบายซุมื้อนี้ ใช้รถเกี่ยวแล้วก็มาตาก
ห้อยบ่หาจอดรถได้
แดดเอาสามสี่แดดแล้วก็กู้ขึ้นเล้าโลดครับ
ได้ลูกได้ผัวสิบ่ขอแต่พ่อแต่แม่แต่ละเนาะ
อันนี้มันนาหินแห่ครับนี่
บ่ไหว
รถเกี่ยวลงต่ำมันละดูดหินเข้าขึ้นไปผสมกับข้าว
ให้พ่อแม่เด้อ
จนว่าแดงจึ่งครึ่งว่ากินข้าว
บ่ได้
กินบ่แซ่บครับ เราก็เลย ได้เกี่ยวเอา
ลูกก็เฮ็ด เพื่อแม่แม่ก็เฮ็ดเพื่อลูก
เอ้า ตักง่ายตักง่าย มันแม่นเซแล้วบ่น้อบัดนี้ฮะ
ลูกมีคือเขาเฮ็ดเพื่อลูก
อู้ แดดร้อนคักร้อนแน่อีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ายสามบ่ายสี่ว่ามันสิ แดดอ่อนแฮ่งร้อน ร้อนบ่มีลมครับ
ยามเฮ็ดได้ยามสิกะ
โอ้ คันมีลมมาพัดแหน่จักหน่อยก็สิไคอยู่
เฮ็ดไปซะก่อน
นี่แหละครับมันได้ถอดรองเท้าบูตดึกถิ้มแล้วมัน
ย่ำป่าละ
ร้อนแล้วมันเมื่อย ลากบ่ไหว
ไปโทรหาเลยนะ ไปย่างขาชูเฉย
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันเด้อครับเด้อ
เขาตายจริงว่าหาบ้าบ้านแล้ว
ก็สิได้มาซอยเพิ่นมื้อเดียวนี่ล่ะครับ ยากเวียกยากงาน
เราไปบ้านเราหวาน ทาง
พิกัดอยู่อั่น บ้านท่าสีชมชื่นเด้อครับเด้อ ตำบลหนองหัวช้าง อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬของเรานี่แหละครับ
ไปถึงบ้าน
ก็ผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ได้คลิปอันหาเฮ็ดทำคลิปต่อไปนะครับเนาะ
คนว่าวานทีเด้อ ก็ว่าหน้าวานทีโพด โอ้คือเบิกเข้าหลายทีจ้ะ เดี๋ยวจะมีกันจะนอดไปวาน แค่ข้างตัวเขาว่า เขาเจ้าเห็นบัดแรกๆกันก็จะว่ายากเอาไว้กินเขาวะโอ้ยบ้านนี้มันแตกกอออกเขาวะ เมื่อแถวนั้นเป็นยังนายายเป็นกับนายายน้อยงามคนโมเขา
อู้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งแน่นี่ เขาหน้าบ้านเอาอันนี้บ่ได้ มีปีนี้แหละได้เกี่ยวว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ทุกปีบ่ได้มาดูแลรักษา
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ